สรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 15 เดือนพฤศจิกายนนะครับคุณผู้ชมครับในคืนที่ผ่านมานั้นดัชนีในตลาด Wall Street เนี่ยปิดตัวเข้าสู่แดนลบกันไปทั้ง 3 ตัวเลยครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปิดตัวเข้าสู่แดนลบที่ 0.47% S&P 500 ปิดลบ 0.6% แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดลบไป 0.64% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสบดีหลังจากที่นายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐกล่าวว่าเฟดนั้นไม่จำเป็นต้องรีบร้อนในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งก็จะทำให้นักลงทุนนั้นมีความหวังที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกในปีนี้ พาวเวลนะครับได้กล่าวสุนทรพจน์ว่าด้วยแนวโน้มเศรษฐกิจในงานเสวนาซึ่งจัดขึ้นที่เมืองดัลลัสรัฐเท็กซัสเมื่อวานนี้ เขาบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องขณะที่ตลาดแรงงานมีความแข็งแกร่งและอัตราเงินเฟ้อยังคงอยู่สูงกว่าเป้าหมายของเฟดที่ระดับ 2% ซึ่งทำให้เฟดนั้นไม่จำเป็นต้องรีบร้อนในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยและสถานการณ์ดังกล่าวทำให้เฟดสามารถดำเนินนโยบายการเงินอย่างรอบคอบระมัดระวังครับ คุณพาเวลยังกล่าวด้วยนะครับว่าเขาและก็กรรมการเฟดคนอื่นๆยังมองว่าเงินเฟ้อมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวสู่เป้าหมายที่ระดับ 2% อย่างยั่งยืนซึ่งก็จะทำให้เฟดนั้นมีโอกาสมากขึ้นในการปรับอัตราดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับที่เป็นกลางแต่เฟดเองก็จะไม่กำหนดขนาดของอัตราดอกเบี้ยไว้ล่วงหน้าพร้อมกับย้ำว่าภาวะเศรษฐกิจในขณะนี้ไม่ได้ส่งสัญญาณใดๆที่จะทำให้เฟดนั้นต้องจำเป็นรีบร้อนในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครับ หลังจากที่นายเจอโรม พาวเวลกล่าวแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรามาดูการเคลื่อนไหวของแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่จะถูกปรับลดในเดือนธันวาคมกันดีกว่าครับ พบว่า ความคาดหวังการลดอัตราดอกเบี้ย ผมต้องใช้คำว่าลดฮวบเลยดีกว่าครับ จากวันก่อนหน้า 82.5% คือมันมีความน่าจะเป็นนะ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่เลยว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยอีก 0.25% ครับ แต่พอหลังจากที่ลุงพูดจบเมื่อคืนตื่นเช้ามาดูพร้อมกับนักทุนในขณะปัจจุบันนี้ครับ พบว่าความเป็นไปได้มันเหลือแค่ 58.9 ในทางกลับกันนะครับความเป็นไปได้ดังกล่าวมันก็ถูกเทน้ำหนักไปที่ฝั่งของการคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่เท่าเดิมครับ เปอร์เซ็นต์ความคาดหวังการคงอัตราดอกเบี้ยนั้นจากของเดิมมีนิดเดียวครับ 17.5% ตอนนี้กลับปรับตัวสูงขึ้นเป็น 41% แล้วครับ แสดงว่าเมื่อคืนนี้ลุงพูดจาเป็นลบกับราคาทองเหรอคุณครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราดูกันใน time frame H1 จริงๆนะครับทุกท่านครับเราก็จะเห็นว่ามันเป็นลบกับราคาทองจริงๆครับคือทำให้ทองคำนั้นขยับปรับตัวร่วงลงมาในแท่งเทียนช่วงของการแถลงเดี๋ยวผมนับถอยหลังก่อนนะ 8 7 6 5 4 น่าจะเป็นช่วงแถวๆช่วงนี้ครับเนี่ยเป็นช่วงตี 3 ตี 4นะฮะที่ขยับปรับตัวทุบลงมาใช่ครับเป็นช่วงของลุงพูดจริงๆ ก็สรุปได้เลยคุณผู้ชมครับว่าเป็นลบกับในส่วนของตัวดัชนีในตลาดพอดีตัวที่ผมมีออเดอร์ค้างไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเทรดแล้วก็ทิ้งไว้นอนไว้โอ้โหตื่นมานี่เกือบถึง SL เหมือนกันนะเนี่ยไม้ sell ผมนะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวปล่อยเขาทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปเข้าตามนะทุกคนนะครับไม่ใช่การส่งซิกในช่วงเช้านะผมติดค้างเอาไว้ต้องแจ้งอีกครั้งหนึ่งก่อนครับ ในส่วนของการกล่าวสุนทรพจน์ของนายพาเวลนะครับมีขึ้นหลังจากที่สหรัฐได้มีการเปิดเผยตัวเลข PPI CPI ไปนะครับซึ่งวันก่อนหน้าถามว่าใครจำได้นะเปอร์เซ็นต์ความคาดหวังการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะยังสูงอยู่นะครับเพราะว่าเงินเฟ้อแม้ว่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้นแต่ก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายแต่พอคุณลุงมาพูดจาอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็เลยดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นผลดีต่อราคาทองคำของเราสักเท่าไหร่ครับนักลงทุน ถามกันต่อครับว่าแล้วแบบนี้นี่ทองคำจะยังฟื้นได้ไหมเดี๋ยวผมมีคำตอบให้ในสรุปทองคำนะครับต่อมาเรามาดูกันที่ตลาดหุ้นของยุโรปกันสักนิดหนึ่งนะครับประมาณ30วินาทีครับตลาดหุ้นยุโรปเมื่อวานนี้นะครับปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปโดยภาพรวมโดยตลาดนั้นได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มพลังงานและก็กลุ่มเทคโนโลยีที่ปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งรวมไปถึงการเปิดเผยผลประกอบการเชิงบวกของบริษัทจดทะเบียนก็ได้ช่วยหนุนให้ตลาดหุ้นยุโรปด้วยนะครับ มาดูราคาน้ำมันดิบกันบ้างครับคุณผู้ชมครับในช่วงเช้าวันนี้เริ่มมีการย่อตัวลงมานะครับเมื่อวานนี้ทำได้ดีเลยนะขยับปรับตัวขึ้นไปแถวๆประมาณ 69.3 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะยืนระยะได้นะครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปในวันพฤหัสบดีนะครับหลังมีรายงานว่าสต็อกน้ำมันเบนซินและน้ำมันกลั่นของสหรัฐปรับตัวลดลงครับโดยข้อมูลดังกล่าวนั้นช่วยบดบังปัจจัยลบจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์และก็แนวโน้มอุปทานน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้น สำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐนะครับหรือว่า EIA ได้มีการเปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันเบนซินลดลง 4.4 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่สิ้นสุดณวันที่ 8 พฤศจิกายน สวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 1 ล้านบาร์เรลครับ ส่วนสต็อกน้ำมันกลั่นซึ่งรวมไปถึง heating oil และน้ำมันดีเซลปรับตัวลดลง 1.4 ล้านบาร์เรลสวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 1 ล้านบาร์เรลครับอย่างไรก็ดีนะครับสต็อกน้ำมันดิบก็เพิ่มขึ้น 2.1 ล้านบาร์เรลมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเพียง 400,000 บาร์เรลครับ การปรับตัวลดลงของสต็อกน้ำมันเบนซินและก็น้ำมันกลั่นช่วยบดบังปัจจัยลบจากการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐในคืนที่ผ่านมา รวมทั้งการที่สำนักงานพลังงานสากล IEA คือจะมีอยู่ 2 ฝั่งนะครับของภาครัฐเรียกว่า EIA แต่ถ้าเป็นของภาคเอกชนเขาจะเรียกว่า IEA นะครับ ในส่วนของ IEA นั้นได้มีการออกรายงานเตือนเกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันล้นตลาด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นลบกับราคาน้ำมันนะครับ โดยเขาได้มีการระบุว่าอุปทานน้ำมันดิบทั่วโลกจะมากกว่าอุปสงค์ราว 1 ล้านบาร์เรลต่อวันในปี 2568 เนื่องจากสหรัฐและก็ประเทศนอกกลุ่ม OPEC Plus เพิ่มกำลังการผลิตน้ำมัน เดี๋ยวพอเราพูดคำว่าอุปสงค์และอุปทานจะมีนักลงทุนบางคนเขางงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพูดแบบนี้ดีกว่า คือสำนักงานพลังงานสากลเนี่ยเขากำลังบอกว่า ในปี 68 นะครับ ปีหน้า เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่ากลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันเนี่ยเขาจะผลิตน้ำมันมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ความต้องการการใช้น้ำมันครับมันลดลงสวนทางกัน ดังนั้น การที่ยิ่งผลิตน้ำมันมากขึ้น ก็จะยิ่งทำให้ปริมาณน้ำมันในตลาดเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่ความต้องการลดน้อยลง มันก็จะเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยครับว่ามีโอกาสเป็นลบต่อราคาน้ำมันได้ เพราะว่าไม่ได้มีใครต้องการใช้น้ำมันขนาดนั้นคุณ ราคาน้ำมันก็เลยจะเริ่มถูกลงถูกลง แล้วก็อยู่ในเทรนด์ขาลงแบบนี้แหละครับ ทีนี้ผมขออนุญาตนะครับเสริมความรู้ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจให้กับคุณผู้ชมสัก1นาที คุณผู้ชมดูนะสำหรับในคืนที่ผ่านมานะครับผมมันมีตัวเลขเกี่ยวกับการประกาศสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐ ที่สำนักข่าวรายงานบอกว่ามันเป็นเรื่องของนะครับตัวเลขเศรษฐกิจใน นะครับกราฟค้างแป๊บหนึ่งนะครับเอาไป yesterday ก่อนนะครับของเมื่อวานนี้ นี่ดูตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่เลย EIA Crude Oil Stock Change ตัวเลขตัวนี้ดูอย่างไรครับ อธิบายง่ายๆเลยภาษาบ้านๆ ตัวเลขตัวนี้จะประกาศนะครับในทุกๆวันพฤหัสบดีครับ ช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มก่อนหน้านี้เป็น 4 ทุ่มนะครับ ถ้าวันไหนมีวันหยุดของสหรัฐอเมริกาอาจจะถูกประกาศในวันพุธก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ หลักในการดูตัวเลขดังกล่าวก็คือ ใครที่ชอบเทรดน้ำมัน อยากจะลุ้นหน้า buy เยอะๆ ทุกสายตาจะถูกจดจ้องไปที่ตัวเลขตัวนี้ครับ ซึ่งเป็นอะไรที่มีความสำคัญมากในแต่ละสัปดาห์ของเทรดเดอร์น้ำมัน ถ้าตัวเลขยิ่งออกมาน้อยลง มันก็จะยิ่งเป็นการสะท้อนว่า อุ๊ย สต็อกน้ำมันดิบมันลดลงนะ แสดงว่าอะไร แสดงว่ามีความต้องการการใช้น้ำมันเพิ่มมากขึ้น แบบนี้ถ้าเกิดว่าตัวเลขยิ่งแดงยิ่งลดลง ราคาน้ำมันก็จะปรับตัวสูงขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขเขียวเลยนะครับนักลงทุนครับอาจจะออกโอ้โหหลายล้านเลยครับตัว M นี่ย่อมาจาก million ที่แปลว่าหลักล้านนะฮะออกมาหลายล้านเลย อันนี้จะเป็นลบกับราคาน้ำมันทันทีครับทำให้น้ำมันนั้นปรับตัวลดลง จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับความต่างของตัวเลข ตามทันใช่ไหมครับทุกท่าน ถ้าเกิดว่าใครตามทัน ใครเข้าใจทริคตรงนี้ พิมพ์คำว่าเข้าใจให้ผมหน่อยนะครับ นี่คือการสรุปสถานการณ์น้ำมันครับแล้วถ้าเป็นทางเทคนิคนี่คือตกลงมองยังไงครับคุณครับก็ ถ้าลงมาถึงเส้นเขียว buy ได้ buy แบบระยะสั้นแต่ถ้าเกิดว่าเด้งขึ้นไปด้านบนก็เตรียมพิจารณา sell กลับลงมาก่อนครับเพราะเชื่อว่ายังไม่มีข่าวใหม่น้ำมันน่าจะยังไม่สามารถที่จะเบรกกรอบนะครับทุกท่านฝั่งของขา sell ไปได้แต่ลักษณะ pattern นี่มันคล้ายนะคล้ายตัว W มากๆเลยครับแม้ว่าจะเป็น W แบบผิดเพี้ยน แต่เอาจริงๆมันก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่บ้างนะครับถ้าเกิดว่าเขาได้ขึ้นเนี่ยเต็มที่ก็เป้าสูงสุดก็จะประมาณแถวๆบริเวณ high เดิม เผื่อเอาไว้เฝ้าระวังให้กับพี่ๆขา sell เอาไว้ด้วยแล้วกันสำหรับราคาน้ำมันดิบนะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัวราคาทองคำกันบ้างสำนักข่าวว่าอย่างไรทำไมราคาทองคำถึงปิดตัวเข้าสู่แดนลบอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับร่วงยาวต่อเนื่อง5วันติด สำนักข่าว InfoQuest นะครับแปลแล้วก็เรียบเรียงข้อมูลนะครับเขาบอกว่าสัญญาทองคำนะฮะตลาดนิวยอร์กปิดลบอีกแล้วในวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นการปรับตัวลดลงติดต่อกันวันที่5โดยตลาดทองคำจะถูกกดดันจากการที่สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าอย่างต่อเนื่อง ดัชนีดอลลาร์เองนะครับซึ่งเป็นดัชนีที่เอาไว้ใช้วัดความเคลื่อนไหวของสกุลเงินดอลลาร์เมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักใน 6 สกุลในตะกร้าค่าเงินพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ1ปีเมื่อคืนนี้ขานรับชัยชนะการเลือกตั้งของนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐและก็การครองอำนาจเบ็ดเสร็จในสภาคองเกรสของพรรครีพับลิกัน สำนักข่าว CNN รายงานว่าขณะนี้พรรครีพับลิกันสามารถครองอำนาจเบ็ดเสร็จทั้งในทำเนียบขาวและก็สภาคองเกรสแล้วนะครับซึ่งก็จะทำให้การผลักดันนโยบายต่างๆของทรัมป์เป็นไปอย่างรวดเร็วโดยผลการนับคะแนนล่าสุดนั้นพบว่าพรรครีพับลิกันได้ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 218 ที่นั่งซึ่งก็เพียงพอสำหรับการครองเสียงข้างมากขณะที่พรรคเดโมแครตได้ไปเพียง 208 ที่นั่งนอกจากนี้นะครับพรรครีพับลิกันยังสามารถครองเสียงข้างมากในวุฒิสภาโดยได้ 52 ที่นั่งขณะที่ทางฝั่งของเดโมแครตนั้นได้ไปเพียงแค่ 47 ที่นั่งเท่านั้นนะครับ นักวิเคราะห์มองนะครับว่าชัยชนะของทรัมป์ส่งผลให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นเนื่องจากมาตรการต่างๆของทรัมป์จะทำให้เงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นและก็จะส่งผลให้ธนาคารกลางสหรัฐชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนักลงทุนก็จับตานะครับการกล่าวสุนทรพจน์อันนี้กล่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือสาเหตุหลักๆครับคุณผู้ชมที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงนะครับก็คือเป็นเรื่องราวของการเมืองและก็ประกอบกับในช่วงของตี 3ที่ผ่านมาคุณลุงเจอโรมพาวเวลของเราพูดจาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกี่ยวกับแนวโน้มการลดดอกเบี้ยก็กล่าวว่าไม่อยากจะ ลดอะไรให้มันรวดเร็วมากเกินไป ก็เลยทำให้ความคาดหวังมันเปลี่ยน และก็กลับมาเป็นลบกับราคาทอง แสดงว่าตอนนี้เนี่ยคุณครับถ้าไม่นับรวมเรื่องสงครามนี่จะยังไม่มีอะไรหนุนให้กับราคาทองเลยใช่หรือไม่คำตอบก็คือว่าใช่ครับยังไม่เจอจริงๆแต่เมื่อวานนี้มันดีดกลับขึ้นมาแล้วคุณเห็นหรือเปล่าเนี่ย 3-4 พันจุดเลยนะเมื่อวานนี้เป็นลักษณะของการดีดตัวตามเทคนิคครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขาบายเราเนี่ยยังคงต้องลุ้นต่อกันอีกชุดหนึ่งนะ อย่าพึ่ง สบายใจขนาดนั้น การฟื้นตัวตามหลักของเทคนิคมันก็สามารถฟื้นได้ขึ้นสูงก็ย่อลงต่ำก็เด้งแบบนี้เกิดขึ้นได้ครับแต่ถ้าถามถึงปัจจัยจริงๆก็อย่างที่ได้รายงานกันไปเลยว่าตอนนี้ยังไม่มีสำหรับในระยะสั้นนี้นะครับนี่คือการสรุปประเด็นข่าวเช้าของเราครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ